ค่ะ อาสนะถัดไปนะคะ จะช่วยบำบัดในเรื่องของผู้ที่เป็นโรคอ้วนนะคะ แล้วก็มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เราจะเริ่มจากท่าไหว้พระอาทิตย์ เหมือนกับทุกๆอาสนะ เหมือนกับทุกโรคที่เริ่มมานะคะ เราจะทำทั้งหมด สาม รอบก่อน หลังจากนั้นเราจะต่อด้วยท่าพระจันทร์เสี้ยวนะคะ วางเท้าชิดนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้น สูง เหนือศีรษะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ ผ่อนลมหายใจออก เอนตัวไปทางขวา ยืดแขนซ้ายให้ตึง กดสะโพกลงไป ยืดแขนขวาตึง พักไว้นับ หนึ่งถึงสาม โดยประมาณนะคะ แล้วยืดกลับ สูดลมหายใจเข้าค่ะ แล้วผ่อนลมหายใจออก ลดแขนลง ยกแขนขวาขึ้น สูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก เอนตัวไปทางซ้าย ช้าๆนะคะ ค่อยๆยืดกล้ามเนื้อ ค่อยๆให้มันมีความยืดหยุ่นช้าๆ พักไว้ หนึ่ง สอง สาม แล้วดันกลับขึ้นไปค่ะ สูดลมหายใจเข้า แล้วผ่อนลมหายใจออก วางแขนลง จากท่าพระจันทร์เสี้ยว เราจะต่อด้วยท่ากรรไกรนะคะ นอนหงาย เหยียดขาตรง ท่ากรรไกรเราจะทำห้ารอบ แต่ทั้งหมด สาม เซตนะคะ วางมือใต้สะโพกอีกครั้ง คว่ำฝ่ามือไว้ ยืดเข่าให้ตึง เกร็งหน้าท้อง แล้วยกขาสองข้างขึ้น สูง สูดหายใจเข้า พยายามอย่าให้สะโพกลอยขึ้นจากพื้น ผ่อนลมหายใจออก แยกขาออกกว้าง ปลายเท้าสัมผัสกันที่ด้านล่าง แล้วยกขาขึ้น หายใจเข้า หายใจออกแยกขาออกกว้าง ยกขึ้น สูดลมหายใจเข้า หายใจออกแยก ยกขึ้น สูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกแยก ยกขึ้น สูดลมหายใจเข้า หายใจออกแยก และสุดท้าย สูดลมหายใจเข้ายกขึ้น ยืดค้างไว้ แล้วผ่อนลมหายใจออก วางเท้าราบพื้นลง เบาเบาเคลียร์ค่ะ ห้ารอบนะคะ แต่เราจะแบ่งทำเป็นทั้งหมด สาม เซตนะคะ แล้วพักศพค่ะ นอนอยู่ในท่าศพ ฝ่ามือหงาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ